กว่า เก้า ปีที่ศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์ได้เริ่มปลูกต้นไม้เพื่อฟื้นฟูป่า จนกลายเป็นพื้นที่ที่ให้ทุกคนได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ เป็นห้องเรียนธรรมชาติขนาดใหญ่ที่ให้ความรู้เกี่ยวกับป่าไม้และสัตว์นานาชนิด ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด สถาบันปลูกป่าและระบบนิเวศปตท.ได้เข้ามาพัฒนาที่ดินในพื้นที่วังจันทร์วัลเล่จังหวัดระยอง จำนวน สามร้อยห้าสิบเอ็ดจุดสามห้า ไร่ จัดตั้งศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์ภายใต้แนวคิด การพัฒนาศูนย์เรียนรู้ด้านการจัดการป่าครบวงจร เป็นพื้นที่สาธิตการปลูกป่าและวิจัยการฟื้นฟูป่า เป็นแหล่งรวบรวมพันไม้พื้นถิ่นภาคตะวันออก และพันไม้ในประเทศไทยกว่า สี่ร้อย ชนิด และที่สำคัญป่าวังจันทร์แห่งนี้ยังเป็นพื้นที่ป่าคาร์บอนต้นแบบที่ถูกปลูกขึ้นมาเพื่อกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์ให้ได้มากที่สุด และมีการคาดการณ์ว่าในอีก สิบ ปีข้างหน้า พื้นที่ป่าแห่งนี้จะสามารถกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์ได้ไม่ต่ำกว่า ห้าพัน ตัน ซึ่งจะช่วยลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกตามเป้าหมาย พี ที ที Net Zero ที่กลุ่มปตท.ร่วมผลักดันสร้างสังคมคาร์บอนต่ำเพื่อคนไทยอย่างยั่งยืน
ในพื้นที่ของศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์นะครับ ก็จะมีรูปแบบการปลูกป่าทั้งหมด สาม รูปแบบนะครับ รูปแบบแรกจะเป็นการฟื้นฟูป่าธรรมชาติและมหัศจรรย์พันไม้นะครับ ส่วนที่สองจะเป็นในส่วนของแปลงป่าคาร์บอนต้นแบบ ส่วนที่สามจะเป็นพื้นที่วิจัยการปลูกป่า สี่ รูปแบบนะครับ โดยแต่ละแบบก็จะมีลักษณะการปลูกป่าที่แตกต่างกันไปนั่นเองนะครับ
สำหรับผู้สนใจเข้าเยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์ สามารถจองเยี่ยมชมผ่านระบบออนไลน์ โดยเปิดให้บริการเยี่ยมชมวันอังคารถึงพฤหัสบดีวันละสองรอบ หรือดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ สถาบันปลูกป่าและระบบนิเวศปตท. Learning Center พี ที ที Reforestation ดอท คอม ค่ะ